Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอนการทำ โลโก้อย่างง่ายนะครับนี่แบบง่ายๆครับ แป๊บเดียวก็เสร็จ ก่อนอื่นมาตรง New แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่ารูปแบบที่เราต้องการนะผมก็เอาแบบนี้ครับ แล้วแต่คุณเราจะเลือกเลย แล้วกดโอเค พอได้รูปอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็มาคลิกตรงนี้ ผมเลือกเป็นวงกลมนะครับแล้วแต่ ว่าใครจะเอายังไงนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นวงกลม แล้วก็ คลิกเลยครับวงมา ให้เป็นวงกลมนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าใครกลัวว่ามันไม่เป็นวงกลมนะให้กดตรงนี้แล้วก็มากด ตรงนี้นะครับ โอเคนะใจตรงกันนะ เดี๋ยวปรับสีแบบเป็นสีดำ โอเค เลื่อนให้มันอยู่ตรงกลาง พอเสร็จแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นมาปรับตรงนี้ก่อน ให้ตรงนี้เหลือ0นะตรงนี้แล้วแต่เราเลย ผมจะประมาณนี้นะครับแล้วกดโอเคไป เสร็จแล้วก็ มาพิมพ์ชื่อของเราเลย เราจะเอาชื่อว่าอะไรดี รู้สึกว่าอะไรวะเนี่ย เขียนนะครับผมจะเขียนว่ากันนะ GUN นี่นะครับ โอเคพอได้แล้วเราก็ แล้วแต่เราจะปรับขนาดนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาประมาณเนี้ย ขอปรับมัน โอเค เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า พอได้แล้วใช่ไหมครับเราก็ กดตรงนี้นะครับ แล้วมาที่เดิมต่อนะ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีขาวนะครับ เนี่ยมันก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ปรับขนาดเลย ผมจะแค่นี้พอนะ แล้วก็ กดโอเคไป นี่นะครับ แล้ว เราจะตกแต่ง หรือไม่ตกแต่งก็ได้นะครับ ถ้าจะตกแต่งนี้ให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วมาตรงนี้ นี่ครับ แล้ว มาตรงนี้ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็คลิก แล้วแต่เราเลย ผมจะตกแต่งนิดหน่อยก็ได้ โอเค โอเคนะแล้วกด Ctrl D นะครับ รอยปะมันจะหายไป เนี่ย แล้วก็ตกแต่งเพิ่มนะครับ ตกแต่งเพิ่ม แล้วก็เอาสีมาทาเลยฮะ เดี๋ยวปรับตรงนี้สีดำ นี่นะครับ Ctrl D อีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวขอตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึง โอเคแล้ว Ctrl D นี่นะครับก็แนวก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย สวยเท่าไหร่วะ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับบอกแล้วแป๊บเดียวไม่นาน โอเคครับแล้วเราก็สามารถไปตกแต่งต่อเพิ่มได้ครับเดี๋ยว ให้กด Ctrl แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดเนี่ยมันจะรวม layer เข้าด้วยกัน แล้วเราก็ตกแต่งต่อได้เลยครับ กดมาตรงนี้ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับก็จะออกมาเป็นแนวนี้ ใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ทำไม่สวย มันจะมีแบบหลายอย่างให้เลือกแล้วแต่เราเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ